ระดับ แปด ชุดที่ เก้า อันนี้จะเป็นเรื่องของการแก้สมการ สอง ตัวแปรนะครับ แต่ว่าความพิเศษของข้อนี้เนี่ยก็คือว่า ตัวแปรเราเนี่ยจะอยู่ในรูปของเศษส่วน อ่ะสังเกตดูจากตรงนี้นะครับ ก็คือเห็นไหมว่า a และ b ของเราอยู่ในรูปเศษส่วน ดังนั้นวิธีการทำรูปแบบนี้ก็จะมีเทคนิคง่ายๆ อย่างหนึ่งก็คือให้เรา แทนค่าไอตัวแปรของเราที่เป็นเศษส่วนเนี่ยครับหนึ่งส่วน a เป็นตัวแปรใหม่ขึ้นมาเลย ตั้งชื่อมันว่าเป็นสมมุติว่าเป็น x ก็ได้ครับ เช่นเดียวกันหนึ่งส่วน b ก็จะตั้งเป็น y แล้วกันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราแทนค่า สมการเรียกว่าเป็นการจัดรูปดีกว่าจัดรูป หนึ่ง กับสมการที่ สอง ใหม่ ให้เป็นอยู่ในรูปของ x และ y เท่านั้นอ่ะทำยังไงดู ตัวอย่างแบบนี้นะครับ ก็คือ สอง ส่วน a บวก หนึ่ง ส่วน b เท่ากับ สาม ใช่ไหม อันนี้คือจากข้อ หนึ่ง เราไม่เขียนอยู่ในรูปแบบนี้ เราเขียนเป็น สอง ส่วน หนึ่ง สองคูณหนึ่งส่วน a แบบนี้ จากนั้นเนี่ยสังเกตเห็นว่า ยังไงครับหนึ่งส่วน a เท่ากับ x ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ขอเขียนใหม่ได้ไหมเป็น x แบบนี้ และ หนึ่งส่วน b เท่ากับ y ดังนั้นตัวนี้ขอเขียนใหม่ได้ไหมเป็น y แบบนี้ เรียกสมการนี้ว่าสมการหนึ่งแดดเนื่องจากว่าเราแค่จัดรูปเราไม่ได้ทำอะไรกับมันใหม่ เหมือนกัน สมการที่สอง ห้าส่วน a บวกหนึ่งส่วน b เท่ากับ ห้า เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ เป็น ห้าคูณกับ x และ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น y แบบนี้ถูกไหมครับ เรียกว่าเป็นสองแดด ทีนี้ พออยู่ในรูปแบบนี้เนี่ยเราสามารถทำเป็นแล้วเนาะเนื่องจากว่ามันใช้วิธีการเหมือนกับการแก้สมการที่เราเคยทำมา ดังนั้น อ่ะทำแบบรวดเร็วเลยแล้วกัน เลือกกำจัดตัวใดตัวหนึ่งก่อน เพราะฉะนั้นเลือกกำจัด y ดังนั้นขอเอาสมการ สองแดดลบหนึ่งแดดแล้วกันนะครับ ได้ สามเอ็กซ์ เท่ากับสอง x เท่ากับสองส่วนสามหลังจากนั้นทำไงครับจำได้ไหมเอา x เท่ากับสองส่วนสามไปแทนค่าในสมการที่เรามีอยู่แล้ว แต่กรณีนี้เราแทนได้แค่เบอร์หนึ่งแดดหรือสองแดดเท่านั้นถูกไหมครับ เนื่องจากว่า หนึ่งและสอง มันเป็น a กับ b เราแทน x เข้าไปไม่ได้ อย่าลืมนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นแทน x ในหนึ่งแดดละกัน ก็จะได้คิดเลขเองนะ y ออกมาจะเท่ากับห้าส่วนสามดังนั้น x และ y เป็น สองส่วนสามและห้าส่วนสาม แต่อันนี้ยังไม่จบ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่โจทย์ถามคือ สิ่งที่โจทย์ถามคือ A และ B เท่ากับเท่าไหร่ถูกไหมครับ ไม่ใช่ x และ y ดังนั้นทำยังไง อันนี้ต้องทำต่อ ยังต้องทำต่ออีกหนึ่งขั้นตอน ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ อย่าลืมว่า จากอันนี้ของเราจำได้ไหมหนึ่งส่วนหนึ่งส่วน a เท่ากับ x หนึ่งส่วน a เท่ากับ x หมายความว่า หนึ่งส่วน a ก็เท่ากับสองส่วนสามถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น a เท่ากับสามส่วนสองอ่ะเผื่อใครไม่ทันขั้นตอนระหว่างขั้นตอนนี้ไปขั้นตอนนี้มันมายังไงหนึ่งส่วน a เท่ากับสามส่วนสองใช่ไหม เราย้าย a ไปฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็นหนึ่งเท่ากับสามส่วนสอง a a คูณกับสามส่วนสองอยู่ เพราะฉะนั้นสามส่วนสองย้ายข้าง จากคูณอยู่กลายเป็นหาร การหารก็คือการกลับเศษเป็นส่วนถูกไหมสองส่วนสามจึงเท่ากับ a หรือก็คือ a เท่ากับสองส่วนสามเพราะฉะนั้นเวลาเราเจออย่างนี้เนี่ยให้จำไว้เลยว่าเราสามารถทำแบบนี้ได้ก็คือ ฝั่งนี้กลับเศษเป็นส่วน ฝั่งขวาก็กลับเศษเป็นส่วนเช่นเดียวกันทำเหมือนกันทั้งสองข้างจะได้ค่าเท่ากันเนาะเพราะฉะนั้น a จึงสุดท้ายกลับมาตรงนี้นะ a เท่ากับสองส่วนสามเหมือนกันทำกับ y ด้วยก็คือหนึ่งส่วน b เท่ากับ y ใช่ไหมครับแปลว่าหนึ่งส่วน b เท่ากับห้าส่วนสามเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้ว b จึงเท่ากับสามส่วนห้าคำตอบสุดท้ายของเรานะครับก็คือจะเป็นอย่างนี้ a และ b ก็คือสามส่วนสองและสามส่วนห้าเป็นคำตอบสุดท้ายครับ